สีมันไม่ค่อยออกอะถ้ากดอะคือมันขึ้นเลยเว้ยเจ้าแบมเบลชมพู่อะไรอย่างงี้คือแบบ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wawawip ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม เราก็อุตส่าห์ดีอกดีใจว่าเราจะได้ไปมอแล้วใช่ไหมแต่ว่าก็คือนกนะคะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้ไปมออีกแล้วเพราะคณะเราก็มีคนติดโควิดด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าเราจะต้องออนไลน์แล้วจริงๆแล้วอ่ะคือเกรดเราอ่ะจะออกก่อนที่จะเปิดเทอมอ่ะ1 อาทิตย์ใช่ไหมแต่ว่าคือเกรดเราอ่ะออกช้า <laughs> ออกช้าแบบช้ามากๆเลยอ่ะแล้วนี้เราก็รอมาประมาณ2 อาทิตย์แล้วแล้วเกรดเราก็ถือว่าออกเกือบครบ ก็คือตัวที่อาจารย์ที่แกแบบว่าป่วยกระทันหันอะไรอย่างนี้ก็เลยออกช้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเอาแบบว่าเรียน2 เทอมรวมกันแล้วก็จะออกเป็นเทอมนี้เทอมเดียวเลยอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าออกไป5 ตัวนะคะทุกคนครีมเรียนทั้งหมด7 ตัว เราจะมาบ่นให้ทุกคนฟังทำไมคือคลิปเนี้ยมันเป็นคลิปที่แบบว่า ตื่นเต้นเพราะว่าเราจะมาเปิดกล่องพัสดุแล้วเราก็จะมาลุ้นเกรดกันคือเราอะไม่ได้ดูเกรดก่อนเลยคือมันน่าสงสารมากเว้ยเพราะเราอะไม่ได้ดูก่อนเลยใช่ไหมก็เลยแบบ นั้นเอาแค่นี้พอทำพอเพราะก็อยากรู้เหมือนกันแฮ่จะได้มีกำลังใจเรียนโอเคเดี๋ยวเราจะเสกพัสดุมาไว้ตรงนี้เลยทุกคน
Okay.
1 2 3ที่น้องๆของเรา โดยที่เราจะมีอาวุธของเราก็คือ น้องกรรไกรของเรานั่นเองนะคะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะมาเริ่มกันที่กล่องแรกกันเลยของเราแล้วกัน กล่องนี้ก็คือก้านดอกไม้หอม บอกว่าแกะให้มีความสุขต้องแกะแบบ ทุเรศที่สุด นี่ น้องเตรว ก็คือน้องเป็น เทียนหอมไม้ปรับอากาศอะไรอย่างนี้แล้วเราจะแกะออกมาให้ทุกคนดูกัน เดี๋ยวเราประกอบให้ทุกคนดูเลยดีกว่าโอเคเดี๋ยวไปประกอบก่อนนะแป๊บนึง นี่น้องการอันนี้ก็คือวัสดุอันแรกของเรานี่ใส่ไม้ด้วยและมีตะกร้อด้วย อันนี้เราซื้อมาในราคา280 บาทรวมค่าส่งแล้วน่ารักไหมเตรียว อยากดมกลิ่นอ่ะ หอมมากหอมแบบหวานหวานแบบอารมณ์แบบโคตรหวาน มันไม่จริงๆอะเราอะซื้อดอกไม้แบบดอกไม้แห้งอะจากอีเกียมาใช่ไหมที่มันเป็นกลิ่นวานิลาอะไรเงี้ยแล้วหน้ากล่องอะไรเงี้ยมันก็แบบว่าเป็นรูปเค้กอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันจะกลิ่นเดียวกันแต่มันไม่ได้กลิ่นเดียวกันอะทุกคน แต่ว่าก็หอมแหละ หวานไม่หน่อย แต่ถือว่าโอเคถือว่าดี ต่อไปเป็นชิ้นที่2กันเลยแล้วกันอันนี้คืออะไรอะ เครื่องสำอาง เครื่องสำอาง ก็คือเราอะไม่ค่อยแต่งหน้าใช่ไหมแต่ว่าช่วงนี้แบบมี passion ในการอยากแต่งหน้า เพราะว่าอยากสวยบ้าง ไม่ใช่เว้ยคือเราอะดู True Beauty มาเว้ยแล้วมันแต่งหน้าสวยน้องเอมันสวยมากอะโอ้ก็เลยแบบอยากสวยบ้างก็เลยอยากแต่งหน้าเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวหรอก คนมันจะหาเรื่องเสียเงินไม่ใช่หรอก นี่ ทุกคนเห็นไหม อะไรอย่างนี้ ก็เลยเขาบอกว่าตัวนี้ดีก็เลยซื้อมากินดู ถ้าดีเราจะมาแนะนำนะคะทุกคน ปิ๊วแถมด้วย2 ซองปังปะเออปังมาก สุดปังที่5ของเราแล้วก็คือชิ้นสุดท้ายนั่นเอง อันนั้นคือผลงานที่เราปรับ อันนั้นคือที่เราทำอ่ะ มันคือโปรเจกต์ CRN Creation Gallery ของเรานั่นเอง ก็คือเป็นโปรเจกต์จบของ วิชาผู้ประกอบการ ซึ่งเพื่อนเราอ่ะ คือเป็นคนถ่ายรูปในที่เราใส่อ่ะ ก็คือเป็นคนถ่ายรูปเองด้วย แล้วไอ้ศิลปะที่เห็นวาดนั้นอ่ะ ก็คือมีเราเป็นส่วนหนึ่งที่วาดแต่เราวาดไม่สวยเลยเว้ยทุกคน เป็นโปรเจกต์ที่ยาวนานมาก เรา call กันแบบนัดกันแบบเที่ยงถึง6 โมงเย็นอะไรเงี้ย แล้วก็มานัดกันแบบ4 ทุ่มถึงแบบตี 2ตี 3อะไรเงี้ย เหนื่อยแบบเหนื่อยมาก สิ่งที่เรารอคอยก็มาถึงนะคะทุกคนก็คือการลุ้นเกรดของเรานั่นเอง คือเราอะมาดูพร้อมทุกคนเว้ย เออจริงๆ ตื่นเต้นว่ะ 6 2 2 4เอ เอ้า Oh ไม่ทันอะแหมห่วย ตลกตัวเองอะ นี่คือหน้าเว็บ ของเรานะคะทุกคน เน็ตเรา ใช่แล้วค่ะทุกคน อุ้ยขึ้นแล้วเตรียม โอเค ต่อไปเราจะไปดูก็คือระบบเกรด ทุกคนก็คือถ้ากดอะ คือมันขึ้นเลยเว้ย เออ <laughs> ตลกไหม ทุกคนเราจะยังไม่ดู 3 2 1เฮ้ย ปังมาก เฮ้ยทุกคน เกรดเราตอนนี้ก็คือเทอมนี้ อุ้ย เฮ้ย เหนือการคาดหมายมากทุกคนโอ้ยดีใจอะคืออังกฤษอะเราอะเป็นคนที่โง่อิงมากเว้ยแต่แบบว่ามันแจ็คพอตนิดหน่อย แล้วก็การเงิน นี่การเงินได้ A แล้วก็ คณิตได้ A กฎหมายธุรกิจกฎหมายธุรกิจ B บวก คือกฎหมายอะคือแบบว่า oh my god แต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเคอยู่ ผู้ประกอบการที่เราโชว์คลิปไปเมื่อกี้เราได้ A ด้วยทุกคนปังปะโอ้ยคือแบบต้องขอบคุณเพื่อนเลยเว้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเพื่อนแบกเราเยอะมากก็แบมเบลชมพู่อะไรอย่างงี้คือแบบเบาแบบเยอะมาก โอเคทุกคนเกรดเทอมนี้เราก็ได้ 3.88 นะคะทุกคน เพราะว่าเราได้ กฎหมาย B บวกแต่ 3.88 ก็โอเคทุกคนก็ดีอยู่นะ ไม่ตื่นเต้นได้ดูเกรดสักทีอ่ะคือมันคือแบบเพื่อนก็แบบว่าเอ้ยบิ๊บพิมพ์เมื่อไหร่จะดูเกรดอะไรเงี้ยแล้วก็บอกเอ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราอัดคลิปเราอัดคลิปเราอัดคลิปอะไรเงี้ยสุดท้ายวันนี้ก็ได้มาดูความทุกคนแล้วนะคะ โอเควันนี้ก็ <laughs> มันใจวิววิวอะทุกคนมันแบบ ฮะก็รู้สึกแบบก็รู้สึกโอเคมากรู้สึกโอเคมากเลยก็คือเทอมนี้เราแบบ แต่มันออนไลน์ใช่ไหมล่ะแล้วเราก็แบบหนักหน่วงบ้างเครียดบ้างอะไรบ้างแต่ก็ทุกอย่างมันก็ผ่านมาได้ดีทุกคน <sighs> กฎหมายอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอง <laughs> โอเคทุกค่ะทุกคนบ๊ายบายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้เราด้วยนะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยถ้าทุกคนอ่ะอยากให้เราทำคลิปอะไรอ่ะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนถ้าเกิดสมมติเราว่างหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากทำคลิปให้ทุกคนดูนะ บ๊ายบาย